สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิ ชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานก็ถือว่ามีโอกาสอันดีนะครับ ที่จะได้นำวัตถุมงคลนะครับของ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกัน ติดปากก็คือหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เกจิพระใหม่มาแรงนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ หลายปีซ้อนแล้วนะครับนะก็คือวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้วัตถุมงคลอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือเป็นพระบูชานะอ่าถือว่าเป็น เป็นชิ้นแรกนะครับ เป็นวัตถุมงคลชิ้นแรกของผมเองที่ที่ได้มานะครับ ที่เป็นพระบูชานะครับ ส่วนพวกเหรียญพวกพระผงนะครับ มีดหมอต่างๆนะผมเคยได้มาหมดแล้วนี่คือเป็นพระบูชา องค์แรกของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จะเอามาให้ชม นั่นก็คือพระบูชานะครับ รุ่นรับทรัพย์เก้าเก้านะครับ รับทรัพย์เก้าเก้านะเก้าเก้าตัวนี้ก็คือหมายถึงอายุของหลวงพ่อนะครับ ที่ พระเครื่องรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในช่วงที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในตอนนั้นนะครับ หลวงพ่อมีอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หลวงพ่อมีอายุเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับ นี่ครับ รุ่นรับทรัพย์เก้าเก้านะครับ นี่ครับก็จะ มี นี่ครับเป็น รูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพพร้อมพระเครื่องนะครับ ก็มีการจัดสร้าง ในหลายๆเนื้อนะครับ ในหลายๆนี่ครับ รับทรัพย์เก้าเก้าอันนี้จะเป็นขนาดสามนิ้วนะครับนี่ครับขนาดสามนิ้วนะแต่วันนี้ของผมจะเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ ขนาดหน้าตักนะ พระบูชานี้เราจะวัดจากขนาดหน้าตักนี่ครับมีพิธีปลุกเสกมี ที่ชัดเจนนะครับในพระอุโบสถของวัดห้วยด้วนนะครับ ดังนั้นพระรุ่นนี้นะครับอยู่ใน ทำเนียบแน่นอนนะครับอยู่ในทำเนียบอยู่ในวาระแน่นอนนะครับ นี่หลวงพ่อก็เซ็นช่วงนั้นยังแข็งแรงเลยนะครับหลวงพ่อนะปีสองพันสิบสามตอนอายุเก้าสิบเก้าปีนี่ยังยังแข็งแรงนะครับตอนนี้ปีสองพันหกสิบห้าในปีนี้ค่อนข้างจะ อาพาธค่อนข้างบ่อยนะครับนี่ครับมีการปลุกเสกพิธีปลุกเสกต่างๆนะครับในพระอุโบสถเลยนะครับสำหรับ รุ่นรับทรัพย์เก้าสิบเก้านี่นะครับโหนะดังนั้น ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่างที่ ที่ถือว่า มีความไงล่ะ นิยมเก๊กันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ต้องใช้วัตถุดิบที่ลงทุนพอสมควรนะครับในเรื่องของพระบูชานะครับแต่พระรุ่นดังๆของเกจิอื่นๆก็มีอยู่นะแต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่งสร้างเนาะผมพูดหมายถึงว่า ถ้ารุ่นเป็นพระบูชาเนี่ยก็คือเวลาทำเก๊มันจะค่อนข้างยากแล้วต้องเป็นรุ่นที่นิยมจริงๆนะครับถึงจะ มีการทำเก๊กันนะครับอันนี้เป็นขนาดเก้านิ้วนะครับก็มีหลายขนาดเลยนะครับมีหลายขนาดนะครับราคาต่างๆผมไปดู แล้วของผมจะเป็นขนาดห้านิ้วนะครับอันนี้เป็นขนาดเก้านิ้วนะครับก็ สร้างจะไม่ค่อยเยอะนะจะอย่างละเก้าสิบเก้าเองนะครับถ้าขนาดเก้านิ้วนี่ ของผมก็สร้างพอสมควรนะครับอ่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าพระรุ่นนี้ที่ผมเอามา มีข้อมูลมีการปลุกเสกแน่นอนนี่นะครับโหนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ นะครับปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่า พระค่อนข้างสูงเนาะ นี่ครับ ก็เอามาให้ดูเลยนะครับวันนี้เช่ามานะครับอย่างน้อยๆเราเช่าสายนี้มานะครับก็เลยอยากมี เอาไว้นะครับแล้วก็เผื่อพี่ๆหลายๆคน ต้องการเช่าหาบูชาต่อนะครับก็พร้อมแบ่งปันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกเลยนะครับเราจะได้เห็น ตัวองค์นะครับอันนี้จะเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ ของผมนี้จะเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ นี่ครับ นะขนาดห้านิ้วนะครับดูคร่าวๆก่อนนะครับขนาดห้านิ้ว นี่นะครับรุ่นรับทรัพย์เก้าสิบเก้านะครับมีหมายเลขจะต่อโค้ดเลเซอร์เลยนะครับ นี่ครับจะมีหมายเลข number เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับขนาดห้านิ้วตัวนี้ นะครับก็หนักพอสมควรนะ เวลาจัดส่งกันนี่จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นพระบูชาต้องต้องแพ็คดีๆนิดนึงแล้วก็มี การใส่กันกระแทกการใส่อะไรค่อนข้างเยอะนะครับก็ นะครับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับดังนั้นนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็พร้อมแบ่งปันนะครับพระบูชาก็แบ่งปันนะครับนี่เลยนะครับ สวยๆนะแล้วก็หาค่อนข้างยากนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ สำหรับพระบูชานะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์รุ่นชื่อรุ่นก็ถือว่าเป็นมงคลด้วยนะครับ รับทรัพย์เก้าสิบเก้านะครับนี่ครับ อาจจะเป็น เนื้อน่าจะเป็นโลหะนะครับโลหะสองสีนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะผมว่านะหาค่อนข้างยากนะครับบ้านไหนที่ ยังไม่มีพระบูชานะครับก็เอาไป บูชาได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิที่ มีความเมตตาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นี้ครับ เป็นองค์องค์หลวงพ่อนะครับนั่งสมาธิแล้วก็มีฐานเนาะมีฐานนะครับ ด้านล่างนะครับอันนี้ก็มาให้ดูเผื่ออนาคตมีเกนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่า พระบูชานี่จะมีน้อยมากนะครับที่จะทำขึ้นมาเก๊นะครับ ยกเว้นรุ่นที่ ดังๆจริงๆแล้วก็เกจิที่ดังๆจริงๆนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับรับทรัพย์เก้าเก้า ให้ดูสีด้านบนจะออกเหลืองๆเนาะฐานด้านล่างนี่จะออก โทนดำนะครับคล้ายๆเนื้อสองกษัตริย์อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเหรียญเนาะ อันนี้พระบูชานะครับดูล่างฐานนะครับนี่ครับ ให้ดูข้างล่างฐานนะครับก็น่าจะมี ใส่มวลสารใส่อะไรเข้าไปนะครับ ด้านในนะครับนี่ครับมีพิธีปลุกเสกคราบ ต่างๆผงแป้งต่างๆเนาะ นี่เลยนะครับมีผงคราบแป้งคราบ วันปลุกเสกเนาะ สวยๆนะครับดังนั้นท่านใดสนใจนะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้มีแค่องค์เดียวนะครับผมมีแค่องค์เดียวนะ นี่ครับ นะ ผมมีแค่องค์เดียวนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันชมเนาะผมว่าเนาะ อย่างน้อยๆผมเช่า สายหลวงพ่อมาก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็เช่ามา สองสาม ปีแล้วนะครับก็ก็เลย อย่างน้อยยังมีพระบูชาสักองค์นะครับที่อยู่ในทำเนียบนะ รุ่นที่ไม่มีในทำเนียบก็มีค่อนข้างเยอะดังนั้นเช่าหาก็ระวังด้วยนะครับนิ้วมืออะไรต่างๆคมชัดนะครับนี่ครับ เรียงเป็นโอ้โหเหมือนจริงเลยนะเหมือนมีชีวิตจริงเลยนะครับ นะเหมือนมีชีวิตจริงเลยนะครับก็ นะครับนี่เลยนะครับก็เอาไว้บูชานะครับเอาไว้บูชาเอาไว้ที่บ้านนะครับก็น่าจะนำความสิริมงคลนะครับมาให้ตัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วก็ในด้านต่างๆนะครับแล้วชื่อรุ่นนะรุ่นนี้รับทรัพย์เก้าเก้านะครับ รับทรัพย์เก้าเก้านี่เลยนะครับ รับทรัพย์เก้าเก้านะครับมีหมายเลข number สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ อองค์นี้หมายเลขแปดเจ็ดสองนะครับก็ รีวิวต่างๆก็เหมือนมีชีวิตเลยนะแกะได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ จะพยายามนำ วัตถุมงคลนะครับของหลายๆเกจิเลยแหละนะครับทั้งหลวงพ่อพัฒน์และเกจิอื่นๆนะครับมาแบ่งปันกันชมนะครับก็หวังว่าจะได้รับความชื่นชมนะครับจากทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับใครสนใจเช่าหาบูชาก็แอดไลน์หรือโทรมาก็ได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับแล้วก็แบบโอนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับอาจจะโอนก็ได้หรือเก็บปลายทางก็ได้นะครับช่องของผม สบายๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปของช่องพาเรียนสายภูพานนะครับวาระดีๆขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมานะครับรับทรัพย์เหมือนกับพระรุ่นนี้เลยนะครับมีทรัพย์ไหลมาเทมารับทรัพย์เหมือนพระเครื่องของ รุ่นรับทรัพย์เก้าสิบเก้ารุ่นนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ